ครับวันนี้มาต่อกันที่ข้อที่ 22 นะครับกำหนดให้เวกเตอร์ ABC เป็นเวกเตอร์ 3 มิติ โดยที่บวกกันแล้วได้ 0 บวกกันแล้วได้ 0 ก็จะคือต้องเป็นวงปิดเนาะ ถ้า a เท่ากับ i บวก 2j ขนาดของเวกเตอร์ b และ c เท่ากับ 2 และ 3 หน่วย ตอนนี้เรารู้ขนาดของเวกเตอร์ทั้ง 3 ตัวแล้วเนาะก็คือ a b แล้วก็ c เนื่องจากว่าเราสามารถหาขนาดของ a ได้จากสูตร square root a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2เนาะ แล้วก็เอา a ก็คือ 1 มาแทน b เท่ากับ 2 มาแทนนะครับ ก็จะได้ ขนาดของเวกเตอร์ a เท่ากับ square root 5 รู้ขนาดทั้ง 3 อันแล้ว แล้วก็ a b b c c a เป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากสมการนี้ เนื่องจากว่าการที่เราจะหา a b b c c a ได้เนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราจะต้องรู้มุมของมันเนาะ ถ้าเรารู้ขนาดและรู้มุมเนี่ย เราก็จะหาได้โดยที่ ก็ใช้สูตร dot ปกติเนาะ แต่ปัญหาในข้อนี้เราไม่รู้ว่าเซตาเป็นเท่าไหร่ เราไม่รู้มุมภายในของสามเหลี่ยมรูปนี้เลย ครับ ดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือเราจะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ โดยที่ ถ้าเราจำกันได้ a บวก b กำลังสองจะเป็น a กำลังสองบวกกับ 2 2a b บวกกับ b ยกกำลังสองนะครับ มันก็จะโผล่ a b ออกมาแล้ว นะครับ นั่นหมายความว่า แต่ตัวหนึ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือเรารู้ขนาดของแต่ละตัวแล้วใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าบวกกันแล้วมันมีขนาดเท่าไหร่ครับ เราจะใช้ประโยชน์จากสมการนี้ ก็คือถ้าเราย้ายข้าง c นี้เข้าไปนะ ก็จะได้ a บวก b เท่ากับลบ c เนาะ ครับ เนื่องจากว่าถ้าเราลองทำการนำ ถ้าเราลองกำลังสองของสมการนี้ดูนะ กำลังสองทั้งสองฝั่งเนี่ย ก็จะได้เป็น a บวก b ยกกำลังสองเท่ากับ ลบ c ยกกำลังสองเนาะ ซึ่งก็คือติดลบก็คือไม่มีก็คือ c ยกกำลังสองครับ หมายความว่าขนาดของ a บวก b ยกกำลังสองจะเท่ากับขนาดของ c ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ก็จะเหลือเป็น ขนาดของตัวเดี่ยวๆแล้ว เพราะเรารู้ขนาดของเวกเตอร์แต่ละตัว เวกเตอร์เดี่ยวๆนะครับ เราไม่รู้ว่าบวกกันมีขนาดเท่าไหร่ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์อันนี้ เขาต้องการหาทุกคู่เลยเนาะ A คู่ B B คู่ C C คู่ A เราก็ต้องใช้3 เราก็ต้องทำอย่างเงี้ย3รอบนะครับ ก็คือ A คู่ B ก็เอาใช้สูตร A บวก B B คู่ C ก็ใช้สูตร B บวก C C คู่ A ก็ใช้สูตร A บวก C นะครับ ขนาดของ A บวก B กำลังสองจะเท่ากับขนาดของ C กำลังสอง ก็คือย้าย C ไป B บวก C ก็ย้าย A ไป A บวก C ก็ย้าย B ไปนะครับ ไม่ยาก เสร็จแล้วปุ๊บจับ3สมการนี้มารวมบวกกันนะครับ เพราะเขาต้องการหา 3 ตัวที่เป็นดอทแล้วเนี่ยเอามาบวกกันนะครับ พอบวกกันก็จะเห็นว่า3ก้อนนี้มีตัวร่วมก็คือ2เนาะ ดึงออกมาได้นะครับ แก้ออกมานะครับก็จะได้ว่า คำตอบก็คือลบ9นั่นเอง ข้อที่23ถ้า A เป็นเซตของอสมการนี้แล้วก็ B เป็นเซตคำตอบของอสมการนี้ แล้ว A ลบ B เป็นสับเซตของช่วงใน ข้อใดเราก็ต้องหา A ลบ B มาก่อนนะครับโดยที่ มาดูที่เซต A กัน x บวก1ส่วน x มากกว่าเท่ากับ0นะครับจับบวกกัน เนาะทำส่วนให้เท่ากัน ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ส่วน x นะครับ เป็น x กำลัง2บวก1ส่วนที่ x มากกว่าเท่ากับ0แต่เนื่องจากว่าก้อนบนเห็นไหมว่า x กำลัง2บวก1เนี่ย มันจะต้องมากกว่าเท่ากับ0แน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่า x กำลัง2ก็มากกว่าเท่ากับ0ไม่มีทางติดลบไปเจอกัน1ที่เป็นค่าบวกอีก ก็จะ ไม่มีทางเป็น0แล้วก็ไม่มีทางติดลบเลยด้วย ดังนั้นกรณีเดียวที่มันจะทำให้ ข้อนี้มากกว่าเท่ากับ0ได้คือกรณีที่ ก้อนล่างติดลบนะครับ หรือก็คือ x น้อยกว่า0นั่นเอง ดังนั้นเซต A จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า0อ๋อ x มากกว่า0สิถ้า x น้อยกว่า0จะติดลบแต่วันนี้เขาเอาค่าเป็นบวก x มากกว่า0นะครับ ถามว่าเป็น0ได้ไหมเป็น0ไม่ได้เนาะจะทำให้ตัวส่วนเป็น0นะครับเป็น0ไม่ได้ เซต B แล้วก็แก้สมการตามปกตินะครับ แก้อสมการหาแยกเป็น2วงเล็บ แล้วก็หาช่วงเนาะ ก็จะเป็นค่าวิกฤตก็จะเป็น3กับ2แล้วก็บวกลบบวกนะครับ ก็จะได้เซต B มีคำตอบเป็น ลบตี้ถึง2แล้วก็3ถึงตี้นะครับ เอา A มาลบกับ B เนาะ ถ้า A มันอยู่ตรงไหนของกราฟ A มันจะอยู่ตรงนี้0ตรงนี้ใช่ไหมA ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ลบปุ๊บก็จะเหลือแค่ส่วนนี้ ส่วนนี้ ก็จะได้คำตอบมาเป็น2ช่วงนะครับก็คือ0ถึง ตรงนี้ก็จะเป็น เอาไม่ใช่สิ ก็จะได้คำตอบมาช่วงนี้นะครับ ก็คือ2ถึง3นั่นเอง แต่คำตอบอยู่ในช่วง2ถึง3นะครับตอบข้อ3เนาะ ข้อที่24ให้เซตมา2เซตอีกแล้วข้อนี้เอามา intersect กันเนาะ ข้อ A เนี่ยเราจะเห็นว่า หน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยเนาะแค่นี้ ติดลบนะครับก็คือถ้าเราดึงลบออกมาก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ3นะครับมาใส่ค่าสัมบูรณ์เนาะ แล้วก็ค่าสัมบูรณ์คือการทำให้มันเป็นบวกใช่ไหมดังนั้นลบตัวนี้ก็จะหายไปนะครับกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของ x กำลัง2บวก 2x ลบ3ครับ ได้รูปมาอย่างนี้ ทีนี้ก็จะเห็นว่าไส้ข้างในเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยเนาะหมายความว่า ขนาดทางซ้ายกับขนาดทางขวาเนี่ยเท่ากันแล้ว ติดอยู่อย่างเดียวคือ การที่เป็นค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันคือค่าเป็นบวกตลอดใช่ไหม ดังนั้นในกรณีที่ก้อนนี้มันติดลบขึ้นมา ทางซ้ายมันเป็นบวกแน่ๆอยู่แล้วแหละแต่ทางขวามันจะกลายเป็นลบครับซึ่งบวกไม่มีทางเท่ากับลบเนาะ ดังนั้นมันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ ก้อนนี้เป็นบวกครับ ก้อนนี้ก็จะเป็นบวกด้วยแล้วก็จะ เท่ากัน happy ending เนาะ ดังนั้นเราก็จับ x กำลัง2บวก 2x ลบ3มากกว่าเท่ากับ0นะครับหรือว่าเป็นบวก แล้วก็ แยก2วงเล็บหามาก็จะได้ช่วงอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับลบ3กับ1ต่อมามาดูเซต B บ้างเซต B เราก็แยกเป็น2กรณีนะกรณีที่ ขนาดมันน้อยกว่า กรณีที่มันน้อยกว่าเท่ากับ12กับกรณีที่มากกว่าเท่ากับลบ12เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อโอเค ขนาด แก้สมการฝั่งซ้ายก่อนนะครับเอา12ย้ายมาลบ แล้วก็แยก2วงเล็บนะครับจะได้ช่วงอยู่ในช่วงลบ4ถึง3ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเห็นว่า ถ้าเราย้าย12มาบวกนะครับ ย้าย12มาบวก เวลาหาค่าวิกฤตเนี่ย ค่าวิกฤตก็คือค่าที่เอามาใส่ ค่าความจริงเนี่ยเนาะ ค่าที่มันเป็นช่วงรอยต่อครับ ให้เราหาจากสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองนะ ดังนั้น มันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าข้างในเนี้ย b กำลังสองลบ 4ac มันติดลบมันก็จะหาค่าไม่ได้เนาะซึ่งในกรณีนี้เนี่ย b ของเราก็คือ1เนาะ1กำลังสองก็จะได้1ใช่ไหมลบ4 a คือ1 c คือ12ก็เห็นว่ายังไงก็ติดลบแน่ๆใช่ไหมดังนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบ ฝั่งขวาไม่มีคำตอบนะครับ ก็จะได้ x อยู่ในแค่ในช่วงเดียวก็คือลบ4ถึง3นะครับ จับมา intersect กันก็จะอยู่ในช่วงลบ4ถึง3ลบ4ถึงลบ3แล้วก็1ถึง3ครับเป็นคำตอบ ครับก็สำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ